ดิวธีรภัทรตอบคนถามนามสกุลเดียวกับลำไยไหทองคำเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า ตอบให้แฟนคลับฟังเลยนะ หลายคนติดตามพี่ดิวทำไมนามสกุลเหมือนลำไยไหทองคำคือเวชกามา คือน้องลำไยเป็นคนยโสธรแล้วพ่อพี่ดิวก็เป็นคนยโสธรบ้านตาดทอง ในหมู่บ้านนั้นนามสกุลเวชกามาแทบทั้งหมู่บ้าน แต่ถามว่าพี่ดิวรู้จักลำไยไหทองคำตั้งแต่เด็กไหมไม่รู้จักรู้จักตอนน้องมีชื่อเสียงดังแล้วบังเอิญนามสกุลไปคล้ายกันเลยมีข้อข้องใจว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า เป็นญาติกันหรือเปล่า วันนั้นไปเวทีลำไยไหทองคำก็ไปถ่ายรูปกับน้องพี่เลยเกริ่นไปว่าเรานามสกุลเหมือนกันนะ ก็ถ่ายรูปอะไรกัน เราข้องใจว่าพ่อเราหรือญาติเรามีความเกี่ยวข้อง เป็นเครือญาติกันไหม แต่ถ้าพี่ดิววิเคราะห์คนบ้านตาดทองยโสธรนามสกุล แบบนี้เยอะอาจจะเป็นสายเลือดเดียวกันก็เป็นได้ หรือปู่ย่าตาทวดที่สายเลือดเดียวกันก็เป็นได้ แต่พี่ดิวกับลำไยตอนเด็กๆไม่ได้รู้จักกันมารู้จักกันตอนเข้าวงการ ที่หลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นญาติกันหรือเปล่า ทุกวันนี้นามสกุลเหมือนกัน แต่ที่มาของพี่ดิวกับลำไยที่มาคือ คนบ้านตาดทองสำหรับพี่ฟิลอาจจะเป็นญาติกันที่ปู่ย่าตาทวดรู้จักกัน แต่เรารุ่นหลานรุ่นลูกไม่รู้จักกัน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นญาติกันหรือเปล่า ต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ ถ้าอยากรู้ว่าสายเลือดเดียวกันไหม แต่มันไม่ถึงขั้นนั้น แฟนคลับเพราะน้องเขาดังมาก มีชื่อเสียงมาก พี่ดิวก็ติดตามน้องในฐานะแฟนคลับคนหนึ่ง